ระบบไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ที่เขาว่าเป็นเครื่องจักรที่ซับซ้อนที่สุดในโลกเนี่ย ตอนนี้มันกำลังจะเปลี่ยนไปแบบ โอ้โห หน้ามือเป็นหลังมือเลย เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดในรอบ100กว่าปีเลยก็ว่าได้ครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่แบบย้อนแย้งกันอย่างน่าทึ่งมาก คือด้านหนึ่งเนี่ยเทคโนโลยีที่เราเคยได้ยินแต่ในนิยายวิทยาศาสตร์ มันกำลังจะกลายเป็นของจริงแล้ว อย่างเตาปฏิกรณ์ฟิวชันที่จุดติดซ้ำๆได้แล้ว หรือว่าแบตเตอรี่ solid state ที่กำลังจะออกจากห้องแลบจริง ๆ
แต่ในขณะเดียวกันนะครับไอ้ระบบไฟฟ้าพื้นฐานที่เราพึ่งพามันอยู่ทุกวินาทีเนี่ยก็กำลังโดนกดดันอย่างหนักจากความต้องการพลังงานที่พุ่งขึ้นแบบฉุดไม่อยู่เลย โดยเฉพาะจากโลกของ AI ที่หิวกระหายพลังงานอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แถมยังต้องรับมือกับการโจมตีทางไซเบอร์ที่นับวันยิ่งอันตรายขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับว่าอะไรที่กำลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ แล้วอนาคตของพลังงานไฟฟ้าหน้าตาจะเป็นยังไง
คือ หัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆเลยนะ มันคือการเปลี่ยนผ่านครั้งประวัติศาสตร์ จากระบบไฟฟ้าที่อาศัยความเสถียรจากฟิสิกส์ของเครื่องจักรกลหนักๆ ที่หมุนติ้วๆ อยู่เนี่ย ไปสู่ระบบที่ต้องพึ่งพาความฉลาดของโลกดิจิทัลแล้วก็อัลกอริทึมแทน เราจะย้อนรอยตั้งแต่สงครามครั้งแรกที่กำหนดหน้าตาของระบบไฟฟ้าที่เราใช้กันที่เรียกว่าสงครามคลื่นไฟฟ้าหรือ War of Currents ไปจนถึงสมรภูมิใหม่ในยุคนี้ ที่อาจเรียกว่าสงครามวัตต์ ซึ่งเกิดจากความต้องการพลังงานของ AI แล้วเราจะมาดูกันค่ะว่าเทคโนโลยีกำลังวิ่งไล่ตามอนาคตทันหรือเปล่า
น่าสนใจมากครับ งั้นเพื่อที่จะเข้าใจว่าเรากำลังจะไปไหน เราคงต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นก่อนว่าทำไมระบบไฟฟ้าที่เราใช้กันทุกวันนี้ ถึงมีหน้าตาเป็นแบบนี้ อะไรคือปัญหาแรกสุดที่วิศวกรยุคบุกเบิกต้องแก้กันครับ
ปัญหาใหญ่ในยุคแรกเริ่มเลยนะคะ ไม่ใช่การสร้างไฟฟ้า แต่คือการส่งไฟฟ้าไปไกล ๆ โดยไม่ให้พลังงานมันหายไปกลางทางซะก่อน ซึ่งปัญหานี้แหละค่ะ ที่จุดชนวนให้เกิดสงครามคลื่นไฟฟ้า หรือ War of Currents ในช่วงทศวรรษ 1880 เป็นการปะทะกันของสองยักษ์ใหญ่ทางความคิดเลย
ฝั่งหนึ่งก็คือโทมัส เอดิสันกับระบบไฟฟ้ากระแสตรงหรือ DC ใช่ไหมครับ ผมจำได้ว่าปัญหาของระบบนี้คือ มันส่งไฟไปได้ไม่ไกลเลย
ถูกต้องค่ะ ระบบ DC ของ Edison มีจุดอ่อนร้ายแรงคือ มันเพิ่มหรือลดแรงดันไฟฟ้าได้ยากมากทำให้ต้องส่งไฟฟ้าด้วยแรงดันต่ำ ซึ่งการจะส่งพลังงานให้ได้เท่าเดิมที่แรงดันต่ำๆ ก็แปลว่าต้องอัดกระแสไฟฟ้าเข้าไปให้สูงมากๆ
แล้วพอกระแสสูงปัญหาก็ตามมาทันทีเลย ตามสูตรที่เราท่องกันตอนเรียนฟิสิกส์เลย คือ P loss เท่ากับ I กำลังสอง R หรือพลังงานที่สูญเสียไปในสายไฟมันเท่ากับค่ากระแสยกกำลังสองคูณด้วยความต้านทาน พอตัว I หรือกระแสมันสูง การสูญเสียก็พุ่งขึ้นแบบโอ้โห ทวีคูณเลยทำให้ระบบของ Edison ส่งไฟได้ดีสุดแค่ในระยะประมาณไมล์เดียวเท่านั้นเอง
ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็คือ นิโคลาเทสลากับจอร์จเวสติงเฮาส์ที่มาพร้อมกับระบบไฟฟ้ากระแสสลับหรือ AC อาวุธลับของพวกเขาก็คือหม้อแปลงหรือ transformer ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่แก้ปัญหานี้ได้ตรงจุดเลย พวกเขาสามารถใช้หม้อแปลง เพิ่มแรงดันไฟฟ้าให้สูงลิบลิ่วเพื่อส่งไปในระยะไกลๆ ซึ่งพอแรงดันสูง กระแสไฟฟ้าก็จะต่ำลงทำให้การสูญเสียพลังงานน้อยลงมหาศาล พอไฟฟ้าเดินทางไปถึงปลายทาง ก็แค่ใช้หม้อแปลงอีกตัวลดแรงดันลงมา ให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยสำหรับบ้านเรือน
และจุดตัดสินของสงครามครั้งนี้ก็คือที่โรงไฟฟ้าพลังน้ำ Niagara Falls ในปี 1895 ที่ฝั่ง AC ชนะไป แล้วก็กลายเป็นต้นแบบของระบบไฟฟ้าแบบรวมศูนย์ หรือ Centralized Generation ที่เราใช้กันมาเป็นร้อยปีเลย
ใช่ค่ะ โครงการนั้นมันเป็นการประกาศให้โลกรู้เลยว่า เราสามารถสร้างพลังงานสะอาดจากแหล่งพลังงานธรรมชาติที่อยู่ไกลแสนไกล และส่งมันมาหล่อเลี้ยงเมืองอุตสาหกรรมได้ มันคือพิมพ์เขียวของโครงข่ายไฟฟ้าสมัยใหม่เลยล่ะค่ะ
ผมไปเจอเกร็ดเล็กๆ ในข้อมูลมาแล้วทึ่งมากเลยครับ คือเรื่องความถี่ที่ไนอาการาเขาเลือกใช้ 25 เฮิรตซ์ซึ่งสมัยนี้เราไม่ใช้กันแล้ว มันมีเหตุผลเบื้องหลังที่ฉลาดมากเลยนะครับ
เป็นการตัดสินใจที่น่าสนใจมากในยุคนั้นค่ะ เพราะเทคโนโลยีสองอย่างที่ใช้ไฟฟ้าแข่งกันอยู่คือ หลอดไฟกับมอเตอร์ หลอดไฟจะทำงานได้ดีที่ความถี่สูงๆ แสงจะไม่กระพริบ แต่มอเตอร์ในยุคนั้นกลับทำงานได้ดีกว่าที่ความถี่ต่ำๆ วิศวกรที่ไนอาการาเลยเลือกทางสายกลางคือ 25 เฮิรตซ์ เป็นการประนีประนอมทางเทคนิคที่ดีที่สุดในตอนนั้น ก่อนที่เทคโนโลยีมอเตอร์จะพัฒนาขึ้น แล้วโลกส่วนใหญ่ก็จะขยับไปใช้ 50 หรือ 60 เฮิรตซ์ในเวลาต่อมา
ครับ จากรากฐานทางประวัติศาสตร์เมื่อร้อยกว่าปีก่อน ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนที่ฟิสิกส์พื้นฐานของระบบกำลังจะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ จากเรื่องของเครื่องจักรกลหนักๆ มาสู่โลกดิจิทัล
ใช่ค่ะ เรากำลังเปลี่ยนจากยุคที่พึ่งพาความเฉื่อยเชิงกายภาพ หรือ physical inertia มาสู่ยุคของความเฉื่อยสังเคราะห์ หรือ synthetic inertia
เดี๋ยวนะครับคำว่าความเฉื่อยเนี่ย มันฟังดูเป็นศัพท์ในห้องเรียนฟิสิกส์มากเลย มันสำคัญกับระบบไฟฟ้าขนาดที่ว่าต้องเอามาเป็นหัวใจของเรื่องเลยเหรอครับ และไอ้การที่เครื่องจักรมันหมุนหมุนๆอยู่เนี่ย มันช่วยให้ไฟบ้านเราไม่ดับได้ยังไง
มันคือหัวใจของความมั่นคงของระบบไฟฟ้าแบบดั้งเดิมเลยค่ะ ลองนึกภาพโรงไฟฟ้าถ่านหิน ก๊าซ นิวเคลียร์ หรือพลังน้ำนะคะ ทั้งหมดนี้ใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือ generator ขนาดมหึมาที่หนักเป็นร้อยๆตัน หมุนด้วยความเร็วคงที่ตลอดเวลา ซึ่งความเร็วรอบของมันจะสัมพันธ์กับความถี่ของไฟฟ้าในระบบพอดีเป๊ะๆ อย่างในอเมริกาเหนือก็คือ 60 รอบต่อวินาที หรือ 60 เฮิรตซ์ มวลมหาศาลที่หมุนอยู่นี่แหละค่ะ ที่ทำหน้าที่เหมือนล้อถ่วงขนาดใหญ่ มันสะสมพลังงานจลน์ไว้มหาศาล
อ๋อ พอจะนึกภาพออกเหมือนลูกข่างยักษ์ที่หมุนอยู่ตลอดเวลา และทำหน้าที่เป็นเหมือน โช้คอัพของระบบไฟฟ้าอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากค่ะ เมื่อมีเหตุการณ์ที่ดึงพลังงานออกจากระบบอย่างรวดเร็ว เช่น มีโรงงานขนาดใหญ่เปิดเครื่องจักรพร้อมกัน หรือมีสายส่งเส้นใหญ่ล่มไป ความถี่ของระบบจะพยายามตกลง แต่พลังงานจลน์ที่สะสมไว้ในเจเนเรเตอร์ทุกตัวทั่วประเทศ จะถูกปล่อยออกมาทันทีเพื่อต้านการเปลี่ยนแปลงนั้น มันเป็นการตอบสนองตามกฎฟิสิกส์ล้วนๆเลยค่ะ ไม่ต้องรอคำสั่งจากคอมพิวเตอร์หรือมนุษย์ มันเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติในเสี้ยววินาที
โอเค ผมเข้าใจแล้วครับ คือระบบเก่ามันมีโช้คอัพทางกายภาพขนาดใหญ่ ที่คอยรักษาเสถียรภาพ แต่เราได้ยินมาตลอดว่า พลังงานหมุนเวียนอย่างโซลาร์เซลล์หรือกังหันลมมันดี มันสะอาด แล้วทำไมพอเราใช้มันเยอะขึ้น มันถึงกลับมาสร้างปัญหาให้ระบบได้ล่ะครับ ฟังดูขัดขัดๆกันนะ
ปัญหามันอยู่ที่วิธีที่พลังงานพวกนี้เชื่อมต่อเข้ากับระบบค่ะ พลังงานแสงอาทิตย์และลมมันผลิตไฟฟ้ากระแสตรงออกมา ซึ่งต้องแปลงเป็นกระแสสลับก่อนถึงจะส่งเข้าระบบได้ อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่นี้เรียกว่าอินเวอร์เตอร์ซึ่งเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆ มันไม่มีชิ้นส่วนที่หมุนได้ ไม่มีมวลมหาศาลเหมือนเจเนเรเตอร์ ดังนั้นมันจึงไม่มีความเฉื่อยทางกายภาพเลยแม้แต่น้อย พูดง่ายๆ คือมันไม่มีโช้คอัพในตัวค่ะ
แล้วพอเราถอดโช้คอัพออกจากระบบเยอะๆ ผลที่ตามมาคืออะไรครับ
ผลก็คือความยืดหยุ่นของระบบโดยรวมจะลดลงอย่างน่าใจหายค่ะ พอเกิดปัญหาขึ้น เช่น โรงไฟฟ้าใหญ่ๆสักแห่งหลุดออกจากระบบ ความถี่ไฟฟ้าจะตกลงอย่างรวดเร็วและรุนแรงมาก หรือที่ศัพท์เทคนิคเรียกว่ามี roll-off สูง ซึ่งอาจทำให้อุปกรณ์ป้องกันต่างๆ ในระบบทำงานผิดพลาด และสั่งตัดไฟเป็นวงกว้าง เพื่อป้องกันไม่ให้ทั้งระบบล่มสลายตามไปด้วย หรือที่เรียกว่า cascading blackout ค่ะ
ฟังดูน่ากลัวมาก แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับ ในเมื่อเราก็อยากจะใช้พลังงานสะอาดให้มากขึ้นเรื่อย
คำตอบก็คือ ในเมื่อเราไม่มีความเฉื่อยทางกายภาพ เราก็ต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยวิธีอื่น นั่นคือความเฉื่อยสังเคราะห์ หรือ Synthetic Inertia ค่ะ และเราทำสิ่งนี้ได้ด้วยอินเวอร์เตอร์ยุคใหม่ที่ฉลาดกว่าเดิมมาก ที่เรียกว่า Grid Forming Inverters หรือ GFM
ๆ มันต่างจากอินเวอร์เตอร์รุ่นเก่ายังไงครับ
อินเวอร์เตอร์รุ่นเก่าหรือ Grid Following จะทำตัวเหมือนผู้ตามที่ดีค่ะ มันจะคอยฟังแล้ววัดสัญญาณความถี่ของ grid แล้วก็ผลิตไฟฟ้าตามสัญญาณนั้นไปเรื่อยๆ ถ้าสัญญาณ grid เพี้ยน มันก็จะเพี้ยนตาม หรือไม่ก็ตัดตัวเองออกจากระบบเพื่อความปลอดภัย แต่ GFM หรือ Grid Forming ทำตัวเหมือนผู้นำค่ะ มันสามารถสร้างสัญญาณไฟฟ้าของตัวเองขึ้นมาได้ และเมื่อมันตรวจจับได้ว่าความถี่ของ grid กำลังจะเปลี่ยนแปลง มันจะตอบสนองทันที โดยใช้อัลกอริทึมสั่งให้อัดฉีดพลังงาน ซึ่งมักจะดึงมาจากแบตเตอรี่ที่ต่อพ่วงอยู่ เพื่อเลียนแบบพฤติกรรมของเครื่องจักรกลขนาดใหญ่เหล่านั้น
เดี๋ยวนะครับ งั้นถ้าจะให้สรุปแบบจำง่าย ๆ เลยก็คือ จากเดิมที่กริดไฟฟ้ามันมั่นคงได้ เพราะความหนักของเครื่องจักรจริง ๆ ตอนนี้เรากำลังจะทำให้มันมั่นคงได้ด้วย ความฉลาดของโค้ดคอมพิวเตอร์ล้วนๆเลย แบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เรากำลังเปลี่ยนผ่านจากเสถียรภาพที่มาจากกฎทางฟิสิกส์ มาเป็นเสถียรภาพที่มาจากอัลกอริทึมดิจิทัลอย่างแท้จริง เป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลยค่ะ
พอพูดถึงความฉลาดของซอฟต์แวร์ มันก็พาเรามาถึงความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในยุคปัจจุบัน ณ ปี 2026 นี้เลยนะครับ นั่นก็คือ AI ซึ่งมันเป็นเหมือนดาบสองคมสำหรับวงการพลังงานเลย
เป็นประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ
ข้อมูลจากแหล่งข่าวของเราให้ตัวเลขที่ผมอ่านแล้วยังต้องขยี้ตาเลย เขาคาดการณ์ว่าภายในปี 2035 เฉพาะความต้องการไฟฟ้าของศูนย์ข้อมูล AI ในสหรัฐอเมริกาประเทศเดียว อาจสูงถึง 123 กิกะวัตต์ 123 กิกะวัตต์นี้มันเท่ากับกำลังการผลิตไฟฟ้าของทั้งประเทศฝรั่งเศสเลยนะครับ นี่มันบ้าไปแล้ว
ตัวเลขมันน่าตกใจจริง ๆ ค่ะ และปัญหานี้มันสร้างคอขวดที่ใหญ่มาก เพราะการสร้างศูนย์ข้อมูล AI ใช้เวลาแค่ 1-2 ปี แต่การจะสร้างสายส่งไฟฟ้าแรงสูงเพื่อเอาไฟฟ้าไปป้อนให้มันเนี่ย อาจใช้เวลานานถึง 7-10 ปี เพราะต้องผ่านกฎระเบียบและการขออนุญาตมากมายทำให้ตอนนี้มีโครงการผลิตไฟฟ้าทั้งจากพลังงานหมุนเวียนและอื่น ๆ กว่า 2 เทราวัตต์ที่สร้างเสร็จแล้วแต่ยังต่อเข้าระบบได้ไม่ได้ เพราะติดค้างอยู่ในคิวรอเชื่อมต่อสายส่ง
แล้วตอนนี้มันส่งผลกระทบเป็นรูปธรรมกับคนทั่วไปแล้วหรือยังครับ
เกิดขึ้นแล้วค่ะ ทางแก้เฉพาะหน้าของบริษัทเทคยักษ์ใหญ่บางแห่งคือ ไปสร้างศูนย์ข้อมูลติดกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เลย จะได้ไม่ต้องรอสายส่ง แต่ผลกระทบที่คนทั่วไปเริ่มรู้สึกได้คือค่าไฟค่ะ ในบางพื้นที่ของสหรัฐอย่างโอไฮโอหรือเวอร์จิเนีย ที่เป็นแหล่งรวมของศูนย์ข้อมูล ค่าไฟของบ้านเรือนทั่วไปเพิ่มขึ้นราวๆ 16-18 ดอลลาร์ต่อเดือนในช่วงปี 2025-2026 นี้เลย
16ถึง18 ดอลลาร์ต่อเดือนอาจจะฟังดูไม่เยอะ แต่ถ้าคูณกับบ้านเป็นล้านล้านหลังนี่คือมหาศาลเลยนะครับ แล้วมันมีแนวโน้มจะลามไปที่อื่นอีกไหมครับ หรือเรากำลังจะต้องจ่ายภาษี AI ในบิลค่าไฟของเราในอนาคตกันทุกคน
เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ ตอนนี้ปัญหายังกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ที่มี Data Center หนาแน่น แต่ถ้าความต้องการพลังงานของ AI ยังโตในอัตรานี้ต่อไป และการสร้างสายส่งอย่างช้าเหมือนเดิม ก็มีความเป็นไปได้สูงที่ผลกระทบจะขยายวงกว้างขึ้น เพราะการไฟฟ้าต้องไปหาซื้อไฟฟ้าสำรองราคาแพงจากโรงไฟฟ้าที่เดินเครื่องไม่บ่อยนัก เพื่อมาป้อนให้กับโหลดที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงของศูนย์ข้อมูลเหล่านี้ ซึ่งต้นทุนนั้นสุดท้ายก็จะถูกส่งผ่านมายังผู้บริโภคทุกคน
แต่ AI ก็ไม่ได้เป็นแค่ตัวร้ายในเรื่องนี้ใช่ไหมครับ ในข้อมูลของเราบอกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของทางออกด้วย
ใช่ค่ะ ในห้องควบคุมระบบไฟฟ้าตอนนี้เริ่มมีการใช้ AI Copilot เข้ามาช่วยเจ้าหน้าที่แล้ว เวลาเกิดเหตุไฟฟ้าดับที่ซับซ้อน AI สามารถประมวลผลข้อมูลจากคู่มือหลายพันหน้า และข้อมูลสถานะของระบบแบบ Real Time เพื่อเสนอแนวทางการแก้ปัญหาที่รวดเร็วและดีที่สุดให้กับมนุษย์ได้ และยังมีอีกแนวคิดที่น่าสนใจมากคือ การส่งไฟฟ้าเสมือน Virtual Transmission
ฟังดูเป็นไอเดียที่ฉลาดมากนะครับ การย้ายภาระงานไปหาแหล่งพลังงาน แต่ในทางปฏิบัติมันทำได้จริงเหรอครับ การจะย้ายงานประมวลผลขนาดยักษ์ข้ามรัฐแบบเรียลไทม์มันไม่ติดปัญหาเรื่องความเร็วอินเทอร์เน็ต หรือความปลอดภัยของข้อมูลหรอครับ ฟังดูเหมือนจะดีเกินจริงไปหน่อย
เป็นข้อกังวลที่ถูกต้องเลยค่ะ มันยังมีความท้าทายทางเทคนิคอยู่มาก ทั้งเรื่องของแบนด์วิดต์โครงข่ายสื่อสาร ความหน่วง หรือ latency และที่สำคัญคือความปลอดภัยของข้อมูล แต่แนวคิดนี้กำลังถูกพัฒนาอย่างจริงจัง เพราะมันอาจเป็นวิธีที่คุ้มค่ากว่าการสร้างสายส่งไฟฟ้าเส้นใหม่ที่ใช้เงินทุนมหาศาลและใช้เวลานานหลายปี เป็นการใช้โครงข่ายข้อมูลมาช่วยลดภาระของโครงข่ายไฟฟ้าค่ะ
พอเราพูดถึงระบบดิจิทัลที่ฉลาดขึ้น มันก็เปิดประตูไปสู่ภัยคุกคามอีกรูปแบบหนึ่งที่มองไม่เห็น แต่สร้างความเสียหายได้มหาศาล นั่นคือการโจมตีทางไซเบอร์
และมันไม่ใช่ภัยคุกคามทางทฤษฎีอีกต่อไปแล้วค่ะ แหล่งข้อมูลของเรายกตัวอย่างเหตุการณ์จริงที่น่ากลัวมาก คือการโจมตีระบบไฟฟ้าของโปแลนด์เมื่อปลายปี 2025 โดยกลุ่มแฮกเกอร์ที่ชื่อว่า Sandworm ซึ่งเชื่อว่ามีความเชื่อมโยงกับรัฐบาลรัสเซีย พวกเขาใช้มาแวร์ทำลายล้างที่ชื่อว่า DinoWiper
แค่ชื่อก็ฟังดูไม่เป็นมิตรแล้วนะครับ
เป้าหมายของมันคือการทำลายล้างอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ใช่การเรียกค่าไถ่เหมือน ransomware ทั่วไป มันจะเข้าไปลบไฟล์ระบบที่สำคัญของระบบควบคุม SCADA ทำให้ระบบปฏิบัติการบูตไม่ขึ้น และที่โหดร้ายกว่านั้นคือ พวกเขาเลือกจังหวะโจมตีในช่วงที่อากาศหนาวจัด เพื่อหวังจะสร้างวิกฤตด้านมนุษยธรรมให้รุนแรงที่สุด นี่คือการใช้สงครามไซเบอร์เป็นอาวุธที่ส่งผลกระทบทางกายภาพโดยตรงกับชีวิตคน
โห ฟังแล้วน่ากลัวจริง ๆ ครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทอง แต่มันคือการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศ เพื่อสร้างความโกลาหลเลย โอเคครับ ทั้งเรื่อง AI และการโจมตีทางไซเบอร์นี่มันฟังดูเป็นปัญหาที่ใหญ่และมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันเทคโนโลยีที่จับต้องได้อย่างการผลิตไฟฟ้าหรือการเก็บพลังงาน มันก็ต้องพัฒนาตามให้ทันด้วยใช่ไหมครับ ในฝั่งนี้มีอะไรที่เป็นความหวังให้เราบ้างครับ
มีความก้าวหน้าที่น่าตื่นเต้นหลายอย่างเลยค่ะ เริ่มจากพลังงานนิวเคลียร์ยุคใหม่หรือ SMR โครงการที่ชื่อว่า Natrium ของบริษัท TerraPower ในไวโอมิง ตอนนี้กำลังเข้าสู่เฟสการก่อสร้างจริงแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่แค่บนกระดาษอีกต่อไป
โครงการนี้น่าสนใจยังไงครับ มันต่างจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบเดิมๆยังไง
มันใช้โซเดียมเหลวในการระบายความร้อนแทนที่จะเป็นน้ำ ทำให้ทำงานที่แรงดันต่ำกว่า และปลอดภัยกว่า แต่จุดเด่นจริง ๆ ของมันคือการที่มันมาพร้อมกับระบบกักเก็บพลังงานจากเกลือหลอมเหลวทำให้มันทำหน้าที่เหมือนแบตเตอรี่ความร้อนขนาดมหึมาได้ด้วย พูดง่ายๆ คือมันไม่ใช่แค่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์แต่เป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบตเตอรี่ในตัว มันสามารถเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าอย่างรวดเร็ว เพื่อตอบสนองความต้องการที่พุ่งสูง หรือเก็บพลังงานไว้ใช้ตอนที่พลังงานหมุนเวียนมีไม่พอ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากสำหรับกริดไฟฟ้าในอนาคต
แล้วพลังงานฟิวชั่นที่เราได้ยินว่าเป็นดวงอาทิตย์บนดินมาหลายสิบปีแล้วล่ะครับ มีความคืบหน้าบ้างไหม
ตอนนี้มันใกล้ความจริงเข้ามาอีกก้าวใหญ่แล้วค่ะ สถาบัน NIF ในสหรัฐที่เคยจุดระเบิดฟิวชั่นจนได้พลังงานสุทธิเป็นครั้งแรกได้สำเร็จ ตอนนี้เขาสามารถทำมันได้แบบซ้ำๆแล้ว ซึ่งคำว่าซ้ำๆเนี่ยแหละค่ะ คือกุญแจสำคัญสู่การสร้างโรงไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ ในขณะเดียวกันที่ประเทศจีนก็เพิ่งประกาศความสำเร็จในการทำลายขีดจำกัดด้านความหนาแน่นของพลาสมา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคสำคัญของเตาปฏิกรณ์แบบโทคาแมกถือเป็นข่าวดีจากทั้งสองค่ายเทคโนโลยีเลย
โอเค นิวเคลียร์กับฟิวชั่นเป็นเรื่องของอนาคตระยะยาว และเทคโนโลยีที่จะมาช่วยเราในระยะสั้น อย่างเรื่องแบตเตอรี่ล่ะครับ โดยเฉพาะแบตเตอรี่ solid state ที่เราได้ยินมานานแล้ว เมื่อไหร่เราจะได้ใช้กันจริง ๆ ครับ
มาแล้วค่ะ นี่คือฝั่งของความเป็นจริงหรือ Reality แบตเตอรี่ Solid State กำลังออกจากห้องแลบสู่สายการผลิตจริงแล้ว ในปี 2026 นี้ บริษัทอย่าง Samsung SDI และ Toyota ได้เริ่มสายผลิตนำร่องหรือ Pilot Line แล้ว โดยมีเป้าหมายที่จะผลิตในจำนวนมากหรือ Mass Production ภายในปี 2027 ที่จะถึงนี้ค่ะ
โอ้โห ใกล้กว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับ แต่ในวงการที่เงินสะพัดขนาดนี้ มันก็ต้องมีฝั่งที่เป็นกระแสเกินจริงหรือ hype บ้างใช่ไหมครับ ผมเห็นเรื่องตลกๆในข้อมูลของเราเกี่ยวกับสตาร์ทอัพที่ชื่อ Donut Lab ด้วย
ใช่ค่ะ เรื่องนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีของกระแส FOMO หรือ Fear of Missing Out ในหมู่นักลงทุนเลย เมื่อต้นปี 2026 นี้เอง มีสตาร์ทอัพชื่อ Donut Lab ออกมาอ้างว่าสร้างแบตเตอรี่ที่มีอายุการใช้งาน 100 ปีได้สำเร็จ ข่าวกลายเป็นไวรัลเลยค่ะ นักลงทุนนี่ตาลุกวาวกันใหญ่ แต่ไม่นานก็ถูกผู้เชี่ยวชาญออกมาเปิดโปงว่าเป็นเรื่องหลอกลวง เพราะไม่มีทั้งสิทธิบัตร ไม่มีผลงานวิจัยตีพิมพ์ ไม่มีแม้แต่ต้นแบบที่ทำงานได้จริงมาแสดงให้ดู สุดท้ายก็เงียบหายไป เป็นเรื่องเตือนใจว่าในโลกของเทคโนโลยี ต้องแยกให้ออกระหว่างความก้าวหน้าจริง กับข่าวลวงเพื่อปั่นกระแสค่ะ
ครับ เรียกได้ว่าต้องตามข่าวกันอย่างมีสติจริง ๆ
ไฟฟ้า จากยุคที่เน้น ขนาดคือสร้างโรงไฟฟ้าให้ใหญ่ขึ้น สร้างสายส่งให้ยาวขึ้น ไปสู่ยุคที่เน้นความฉลาด คือการใช้อุปกรณ์ solid state อย่างอินเวอร์เตอร์และแบตเตอรี่ ใช้ความเฉื่อยสังเคราะห์ และใช้ AI เข้ามาควบคุมและจัดการระบบที่ซับซ้อนและกระจายศูนย์มากขึ้น
มันเหมือนกับว่าประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอย แต่เปลี่ยนสมรภูมิรบ จากสงครามคลื่นไฟฟ้าที่สู้กันด้วยกฎทางฟิสิกส์ในอดีต มาสู่สงครามแห่งปัญญา War of Intelligence ที่สู้กันด้วยอัลกอริทึมและพลังการประมวลผล
ถูกต้องเลยค่ะ ไฟฟ้าในวันนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการให้พลังงานอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นรากฐานของการแข่งขันในทุกมิติ ทั้งด้าน AI ภูมิรัฐศาสตร์ และเศรษฐกิจของโลกยุคใหม่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
และนั่นก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยประเด็นที่น่าสนใจ และอาจจะน่ากลัวนิด ๆ นะครับ คือตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา เรามักจะคิดว่าขีดจำกัดของการเติบโตของ AI คือพลังในการประมวลผลของชิป แต่สิ่งที่เราคุยกันในวันนี้มันอาจจะกำลังบอกเราว่า เราอาจจะคิดผิดมาตลอด ในอนาคตอันใกล้นี้ ไฟฟ้าอาจไม่ใช่แค่สิ่งที่หล่อเลี้ยง AI อีกต่อไป แต่อาจกำลังจะกลายเป็นปัจจัยจำกัดการเติบโตของปัญญาประดิษฐ์ซะเอง นี่คือสมรภูมิใหม่ที่การแข่งขันทางเทคโนโลยีของมนุษยชาติอาจจะถูกตัดสินกันด้วยความสามารถในการสร้างและจัดการพลังงานไฟฟ้าอย่างชาญฉลาดที่สุดครับ